สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีมาถามผ่าน เพจ Yellow การบัญชีนะครับ เขาก็มาถามว่า
เป็น message หรือเปล่าคะอาจารย์
เป็น message นะฮะ หน้าตาเหมือนญี่ปุ่นไม่รู้เป็นญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะเป็นเพศชาย ชื่อก็ดูเหมือน ญี่ปุ่นด้วยนะฮะชื่อคล้ายๆกับคนที่มาทำกลุ่มไลน์ของผมเสียหายไปทั้งหมด
โนโนโอโออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อยู่สายเดียวกันเปล่า
<laughs> ไม่หรอกค่ะ
ขอสอบถามหน่อยครับอาจารย์ถ้าผมจดเป็นบริษัทแล้วใช้บ้านเก่าของพ่อทำร้านค้า พ่อให้ใช้ฟรีแต่ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงร้าน ซื้อชั้นใหม่เดินสายไฟใหม่ กั้นห้องเก็บของใหม่ บริษัทต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่าย
อืม
ค่าใช้จ่ายนี้สามารถมาหัก เป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีและภาษีได้เปล่าครับ แล้วบริษัทไม่จ่ายค่าเช่าสรรพากรจะยอมไหมครับ ผมดูใน YouTube แล้วเข้าใจว่าออฟฟิศไม่เช่า ได้แต่ทำร้านค้าจะได้หรือเปล่าครับ ออฟฟิศไม่เช่าได้ เอาตอบเลยแล้วกันนะผมไม่ค่อยเข้าใจออฟฟิศไม่เช่าได้คืออะไรอะ
คืออย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือ เข้าใจว่า จะเอาร้านค้าเก่าของคุณพ่อเนี่ย
เอาบ้านของพ่อเนี่ยมาเป็นออฟฟิศ
เอาบ้านเก่าของพ่อมาเป็นออฟฟิศ
ซึ่งออฟฟิศของเขาเป็นนิติบุคคล
ซึ่งออฟฟิศเป็นนิติบุคคล
แล้วเขาก็ทำการจ่ายค่าใช้จ่ายทำออฟฟิศของเขาเนี่ย
ทำการก่อสร้างปรับปรุง
เงินที่จ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมทางบัญชีและภาษี
ค่ะ
แล้วค่าเช่าบ้านเนี่ยที่ต้องจ่ายให้พ่อหรือไม่จ่ายเนี่ยสรรพากรเขาจะมีบังคับไหมว่าต้องจ่ายหรือไม่จ่าย
อ่ะเอาเรื่องค่าเช่าก่อนแล้วกันเอาเรื่องตรงนี้ก่อน
เอาเรื่องค่าเช่าก่อนฮะได้ใช้บ้านพ่อฟรี
อ่ะ เออ
ใช่ป่ะ
ค่ะก็คือบ้านพ่อเอามาเป็นบริษัท
ครับ
เอามาเป็นบริษัทแล้วคราวนี้บริษัทเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านให้กับคุณพ่อจะได้ไหมนะคะอันนี้สรรพากรไม่ว่า
ครับ ไม่ว่า
จะ ไม่ว่า
เพราะว่า ถ้าเกิดเขาไปว่าคุณแล้วคุณเอามาเป็นค่าใช้จ่ายคุณจ่ายค่าใช้จ่ายไว้คุณมาเป็นค่าเช่าใช่ไหม
อ่า
กำไรสุทธิของคุณเนี่ยก็จะต่ำแล้วคุณก็เสียภาษีกันได้ต่ำสรรพากรก็เลยบอกไม่ว่า
ต่ำ เพราะ ค่าเช่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อค่าใช้จ่ายสูงกำไรก็ต่ำก็เสียภาษีต่ำสรรพากรก็ไม่ว่า
เขาเลยไม่บังคับคุณว่าจะต้องมีค่าเช่าหรือเปล่ายิ่งไม่มียิ่งดีกำไรคุณก็ยิ่งสูงอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ดังนั้นคุณก็ควรให้มันเป็นค่าเช่านะ
<laughs> ก็คิดว่าถ้าเกิดคุณเอาไปเป็นค่าเช่า บริษัทคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายพ่อคุณก็มีรายได้ก็กลับกัน
แต่พ่อคุณถ้าเกิดพ่อคุณยังไม่ค่อยมีรายได้ด้วยเอามาเป็นรายได้พ่อคุณแล้วว่าเวลาคุณเสียพ่อคุณคำนวณเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้าก็ไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าทุกครั้ง
อันนี้ก็ต้องไปวางแผนภาษีให้พ่อด้วยอีกที
เพราะว่าทุกครั้งที่จ่ายค่าเช่าให้คุณพ่อสรรพากรก็ให้หักภาษีหักค่าใช้จ่ายไว้อีกนะ5%มันเป็นการยุ่งยากขึ้นไปอีก
อืม
<laughs> จ่ายค่าถ้ากำหนดเป็นค่าเช่าสูงๆเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทมากๆก็ต้องหักหน้าที่จ่ายไว้5% 5%นั่นเงินใครล่ะก็เงินคุณอีก
ครับ
<laughs> แล้วคุณพ่อก็ต้องเอาค่าเช่านี้ไปเป็นรายได้ของตัวเอง
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณพ่อมีรายได้จากทางอื่นแล้วต้องเอาค่าเช่านี้ไปรวมด้วยฐานภาษีก็จะมากขึ้น
พ่ออาจจะต้องเสียภาษีมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิด
คุณพ่อไม่มีรายได้เหรอคะ
พ่อไม่มีรายได้ล่ะ
ค่ะถ้าคุณพ่อไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าค่าเช่าที่คุณกำหนดต่อเดือนนั้นน่ะกี่บาทถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีหรือเปล่า
ถึงเกณฑ์ที่พ่อควรต้องเสียภาษีเงินได้ตอนสิ้นปีหรือเปล่า
ใช่ค่ะตามอัตราก้าวหน้าคือยื่นภมด
แต่ที่แน่ๆคุณต้องหัก
90
5%แน่ๆเมื่อคุณจ่ายค่าเช่าให้พ่ออันนี้ 100%คุณต้องหัก
ต้องหัก
นะฮะ
อ่า
ส่วนคราวนี้ก็ไปดูวางแผนของพ่ออีกที
อืม
ว่า เงินค่าเช่าจะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ควรจะใกล้เคียงกับท้องตลาด ไม่ใช่มาตกแต่งเองว่า 30,000 50,000 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะอันนี้คือเรื่องแรกจะเช่า
ยังไม่จบนะเรื่องแรก แล้วถ้าเกิดแบบว่า ผมคิดตามแทนนะ คือถ้าเกิดไม่ได้จ่ายกันจริงแต่บอกว่ามีค่าเช่าได้ไหม
ไม่ได้จ่ายกันจริงแต่บอกว่ามีค่าเช่าก็ตามกฎหมายก็ให้บวกกลับนี่ฮะค่าใช้จ่ายที่ไม่มีการจ่ายจริง
เออก็ไม่ได้อีก สุดท้ายคุณก็ต้องบวกกลับในทางภาษีแต่
บวกกลับในทางภาษี
ทางบัญชีคุณอาจจะทำเอกสารขึ้นมาเป็นค่าใช้จ่ายอยู่
ทางปฏิบัติมักทำเท็จกันว่าเป็นการจ่ายจริง
<laughs> อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะทางปฏิบัติไม่ได้จ่ายกันจริงหรอกแต่อยากจะหาค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทก็เลยมาตั้งค่าใช้จ่ายกันขึ้นมาว่าเป็นค่าเช่า5,000บาท8,000บาทแล้วก็หักหน้าที่จ่าย5%นำส่งกรมสรรพากรไป
อ่า สรรพากรก็ยัง
แล้วก็ตัวเองก็ถอนเงินออกจากบริษัท5,000แล้วก็บอกว่าถอนเงินสดออกมาแล้วไปจ่ายให้คุณพ่อจริงๆก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง
ได้ภาษีอยู่ เออ
ทางปฏิบัติทำอย่างนี้
สรรพากรก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องระหว่างการจ่ายเงินสดระหว่าง
ไม่รู้ ค่ะเพราะ
บริษัทกับพ่อ
ใช่แล้วพอสิ้นปีนะคะ
เออ แต่ต้องหักหน้าที่จ่ายให้สรรพากรนะ
หักยังไงก็หัก 5%พอถึงสิ้นปีเนี่ยบริษัทก็ทำหน้าที่อีกค่ะอาจารย์
เออ
ยื่นภาษีรายได้ให้กับคุณพ่ออีก วางแผนภาษีเอาไว้ตั้งแต่แรกคุณพ่อไม่มีรายได้
อืม
ยื่นภาษีหักที่จ่ายเอ้ยยื่นภาษีรายได้เนี่ยแทนคุณพ่อก็คือเดือนละสมมติว่าเดือนละ5,000
แล้วไปขอคืนภาษี
แล้วก็ไปขอคืน5%ที่ตัวเองเคยออกไป5%นั้นน่ะคืนกลับมาอีก
จาก ในมุมจากคุณพ่อ
จากคุณพ่อทำแทนคุณพ่อแล้วไปขอคืน5%ที่ตัวเองเคยออกไปเอามาเข้ากระเป๋าตัวเองอีก
เออ เออถ้าเกิดคุณอยากให้ชีวิตมันยุ่งยากคุณก็ทำอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ทางปฏิบัติที่เขานิยมทำ
บางคนทำแล้วสบายใจก็ทำไป
แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะถ้าสรรพากรสืบรู้ว่าเนี่ยคือรายจ่ายที่ไม่มีการจ่ายจริงสรรพากรก็จะบวกกลับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่เจอ
ส่วนใหญ่ที่รู้มาไม่เจอแต่ที่ไม่รู้อาจจะมีก็ได้
ไม่เจอ อาจจะเจอก็ได้ <laughs> นะคะอันนี้คือค่าเช่าค่าเช่าจบนะคะจะเช่ากันหรือไม่เช่าก็ได้ถ้าไม่เช่าเขาเรียกว่าให้ทำหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ก็คือคุณพ่อยินยอมให้บริษัทใช้สถานที่เป็นการประกอบกิจการได้
ค่าเช่า ครับ
ค่ะ
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่มาตกแต่งบ้านของพ่อเป็นออฟฟิศแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีและภาษีได้ไหม
เรื่องตกแต่ง เป็นออฟฟิศ ได้ค่ะก็คือเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งทางบัญชีและก็ภาษีโดยเขาบอกว่าให้คุณเอาตรงนั้นที่คุณตกแต่งไปทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าค่าตกแต่งเป็นสินทรัพย์แล้วก็ให้คิดค่าเสื่อมราคาไป นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคิดค่าเสื่อมราคาไปไม่ต้องห้ามทั้งทางบัญชีแล้วก็ภาษีเป็นค่าใช้จ่ายได้เลย
ครับทางบัญชีคุณก็คิดค่าเสื่อมราคาตามประโยชน์ที่จะได้รับจากไอ้ของที่คุณลงทุนไปแต่ทางภาษีคุณก็ต้องเอาเข้าตามมาตรา
ตกแต่งไปตกแต่งไปเท่าไหร่
65 ทวีวงเล็บ 2 ก็คือ พวกเครื่องตกแต่งต่างๆก็เป็น 5 ปี
5 ปี 20%นะคะเพราะนั้นก็ถูกคิดค่าเสื่อมราคาก็คือได้เป็นค่าใช้จ่ายเพียงปีละ 20%เท่านั้น
จากต้นทุนที่คุณตกแต่งไป
จากต้นทุนที่คุณตกแต่งไปทั้งหมด
ครับ
อันนี้เรื่องแรกแต่งงๆคำถามสุดท้ายว่าเป็นร้านค้า
ก็เนี่ยก็ถึงผมถึงส่ง message ถามเขาตอบเมื่อ3 วันก่อนว่าตกลงคุณเป็นร้านค้าหรือ
หรือเป็นนิติ
คุณเป็นนิติเขาบอกเขาเป็นบริษัทไง
อ๋อ
เขาก็ตอบว่าเขาเป็นบริษัทแล้ว
ถ้าบริษัทก็เป็นแบบนี้ถ้าเป็นร้านค้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้เขาบอกแน่นอนว่าเขาเป็นบริษัท
นะคะ บริษัทบริษัทเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค